เจ็ดเหตุผลที่การทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทำให้คุณโตขึ้น ใครเคยทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานยกมือขึ้น จากศัตรูที่เดินสวนกันยังไม่อยากสบตา สู่คู่หูที่ทำงานด้วยกันแล้ว work เฉย วันนี้เราจะพาไปดูว่าการทะเลาะกันในที่ทำงานมันไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป บางทีมันอาจจะเป็นด่านลับ ให้คุณเติบโตแบบขั้นเทพก็ได้ หนึ่ง. คุณเริ่มฟังให้เป็น แทนที่จะรอแค่จังหวะสวนกลับ การทะเลาะกันสอนให้เราเลิกฟังแบบจะเอาชนะ แล้วหัดฟังแบบเข้าใจ คุณจะเริ่มแยกออกว่าอะไรคืออารมณ์ และอะไรคือปัญหาจริงๆ สอง. คุณรู้จักขอบเขตจำกัดของตัวเองและคนอื่น การปะทะทำให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรับได้ หรือไม่ได้เลย และก็ทำให้คุณรู้ว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็มีจุดที่เขาทนไม่ได้เหมือนกัน สาม. คุณเริ่มสื่อสารให้ชัดขึ้น จากคนพูดอ้อมโลก กลัวจะขัดใจใคร กลายเป็นคนที่กล้าพูดตรงแต่สุภาพ ทะเลาะกันครั้งหนึ่งสอนให้คุณต้องเลือกคำให้ดี ไม่งั้นไฟลามเร็วมาก สี่. คุณฝึกเย็นลงให้เร็วขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะหัวร้อนง่ายแบบลุกไปซื้อพัดลมยังเอาไม่อยู่ แต่พอทะเลาะบ่อยๆ คุณจะเริ่มรู้ว่าถ้าใจร้อนเท่ากับงานพัง เลยต้องตั้งสติให้เร็วแบบโปรนักเจรจา ห้า. คุณเรียนรู้ที่จะให้อภัย ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายถูก แต่เพราะคุณอยากเดินหน้าต่อ การให้อภัยในที่ทำงานไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการเลือกไม่เสียพลังกับเรื่องเดิมๆ หก. คุณได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าไร้เหตุผล กลับเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายมองว่าจำเป็นมาก การทะเลาะเปิดโลกให้คุณเข้าใจโลกของคนอื่น ที่ไม่ใช่แค่ตัวเอง เจ็ด. คุณโตขึ้นเพราะคุณไม่ใช่คนเดิมหลังจากนั้น ทุกการทะเลาะคือการอัปเกรดตัวเอง จากเวอร์ชั่นอารมณ์ล้วน เป็นเวอร์ชั่นเข้าใจตัวเอง บวกเข้าใจคนอื่น อย่ากลัวที่จะมี conflict ในที่ทำงาน เพราะมันคือสนามซ้อมที่ช่วยให้คุณเป็นมนุษย์ที่เก่งขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องใจ จะทะเลาะอีกกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร ขอแค่คุณกลับมาเรียนรู้จากมันทุกครั้งก็พอ